ครับผม ผมก็นะครับ ถ้าถึงขนาดต้องตัดเส้นทางทำมาหากินผมจริงๆนะ ผมก็ต้องพูดนะครับนะครับ ถ้าจะแรงขนาดนี้แล้วก็จะตัดเส้นทางทำมาหากินกัน ผมก็ขอผมก็พูดนะครับเนาะนะ ตามนั้นแหละ สวัสดีครับผมนะครับผมสวัสดีกับบ่าวบ้านนาอีกคลิปหนึ่งนะ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับผมยังไม่ได้ไปไหนนะครับผม เพราะว่าเราคิดว่าจะไปนั่นไปนี่ วันนี้คงไม่ได้ไปไหน คงได้แต่นอนเวนฟังเสียงฝนกับบรรยากาศดีๆนะครับผม <coughs> บรรยากาศแบบนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิไปสายนอนเว้นเท่านั้นแล้วนะครับผม บรรยากาศแบบนี้เราจะไปไหน เราก็นอนเว้นนะครับผมโอ้ฝนตกนะพี่น้องนะฝนตกไปไสก็บ่ได้นั่งฟังเสียงฝนชมบรรยากาศชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาชมบรรยากาศฝนฟ้าอากาศอืมนี่แหละครับผม ส่วนบาบันนากะนางพะวออยู่ จะทำอะไรก็ไม่ทำทำอะไรก็ไม่สะดวกฝนมันตกครับ <laughs> โอ้ไปไหนบ่ได้ครับผม ว่าจะออกไปกินข้าวกับไปบ่ได้อยู่นี่ <coughs> คือตอนนี้ฝนแบบฝนตก บรรยากาศน่าจะดีนะ ไปหานางตากฝนทั้งไหนจักหม่องเดี๋ยวบ่เข้าไปหานางอยู่ร่มตากฝนบรรยากาศแบบอืมฝนก็ตกเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับฝนตกสิแรงขึ้นเห็นเนาะนั่งฟังเสียงฝนชมบรรยากาศนะครับผมเบิ่งยอดพร้าวยอดไผ่ไปเรื่อยแล้ว เอฟ ซี เนาะ <coughs> บรรยากาศฝนตกมันน่านอนกลางวันจริงๆนะบรรยากาศดีๆแบบนี้ คุณจะพลาดโอกาสที่จะนอนเว้นได้ยังไงอืม โอ้บรรยากาศไหมพี่น้อง ถ้าจะ <coughs> แรงขนาดนี้ก็บ่าวบ้านนาก็ขอพูดเลยนะ ผมพูดไว้ตรงนี้เลยถ้า ถ้าจะแรงขนาดนี้นะ อืม ถ้าจะแรงขนาดนี้นะก็ นอนเว้นแหละคอย <laughs> ขอพูดตรงนี้เลย ถ้าจะแรงกันขนาดนี้ก็ นอนเว้น นอนเว้นไม่ไปไหนแหละ อ่ะ เออ ดูซิอ่ะ ดูซิคุณจะตกได้ถึงไหน เออ หนาวด้วย เออ ถ้าจะแรงกันขนาดนี้นะ ผมก็ผมอ่ะ ผมไม่เคยยอมใคร นะ ยอมให้เรานี่แหละ น้องฝน เออ ถ้าจะแรงกันขนาดนี้ก็นะ ก็ขอพูดตรงนี้เลย นอนเวน นอนเวนแล้วนะ อย่ามาเรียกนะ พี่ร้อนก็อย่ามาเรียกผมแล้วกัน เออ ถ้าอากาศแบบนี้ดีๆแบบนี้นะ นอน นอนอย่างเดียว เดี๋ยวจะไปกวนแม่ใหญ่ย้อยอยู่สักพักหนึ่งก่อน นอนอย่างเดียวพี่น้องอืม ถ้าจะมาแรงขนาดนี้ เออ ผมก็ขอพูดได้ผมก็ขอพูดมั่งแหละ เออ คิดว่าผมจะง้อเหรอ เออ บอกเลย ผมไม่ง้อหรอก คอยนอนอย่างเดียว แน่จริงก็ตกมาเลย ตกมาเลย มึงยังเห็นนางจมฝนนี่ละ <laughs> ไปกินใส่บ่ได้นางจมฝนนั่นอยู่นี่ละ เออเอาตีละตกลงมาตี วันนี้อุตส่าห์ใส่ใส่สุดเบิงเจ้าพวกเจ้าขึ้นเบิงเอาข่อยใส่สุดเอาพี่น้องเอาข่อยใส่สุดที่ข่อยสิพร้อมสิทำงานเอาข่อยนึกว่าฝนสิเศร้าเนาะข่อยนึกว่าปล่อยๆแล้วก็สิไป มันบ่แม่นแล้วบาดดินี่ แห้งตกแห้งเอาเก่าเออ ถ้าจะแรงขนาดนี้ก็ขอพูดมากเลย อืม นะ ถ้าคุณจะเป็นอย่างนี้นะผมไม่ง้อนะ เออ ผมไม่ทำก็ได้ เออ ผมไม่ทำก็ได้ นะ เออ ไม่ทำงานก็ได้ นอน นอนเว้น อุ้ยเวียก อุ้ยเวียกเฮ็ดหยังบ่ได้กันนอนเว้น นอนฟังเสียงฝน โอ้บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมันน่านอนนะครับผมบ้านนอกเราก็อย่างนี้แหละครับผมก็ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม เอฟ ซี นะ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวแผ่นดินไหวเดี๋ยวฝนตกพายุเข้านะครับผมลมแรงนะครับผมแต่ตัวนี้ก็ไม่มีลม เราก็โชคดีอย่างหนึ่งคือเรามีต้นไม้ช่วยต้านลมให้นะครับผมมีต้นไม้ล้อมรอบมีกอไผ่นะครับ ช่วยต้านแรงลม นะครับ ก็ก็ถือว่าเราโชคดีนะครับ <coughs> ส่วนใครที่แบบอยู่ที่โล่งแจ้งก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ดูแลความปลอดภัยตัวเองนะครับผมเนาะก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนั่นแหละ เออ ผมก็แค่อยากจะพูดแค่นี้แหละ เออ ถ้าจะแรงกันขนาดนี้นะ ผมก็ไม่ง้อนะ ผมไม่ทำก็ได้ เออ นะ บอกไว้ก่อนเลย น้องฝน เออ บ่มีหยังผิดบ่มีบ่ผิดไผเดี๋ยวผิดกันกับฝนนี่แหละข่อย <laughs> บ่ผิดไผผิดกันกับฝนนี่แหละ อืมเว้าแข่งฝนพร้อมพุ่น อีหยังวะ <laughs> เอฟ ซี เอ้ยบรรยากาศเป็นตะนอนเวน นะบรรยากาศเป็นตะนอนเวนนะครับผมเนาะ อืม บรรยากาศดีมากๆบรรยากาศแบบโอ้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับที่สำคัญก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อ่าให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมเนาะ ก็นะครับก็เป็นอันว่านะครับผมไหนๆผมก็ได้พูดแล้วนะครับเนาะผมก็จะไปนอนเวรแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะนอนเวรตื่นเดี๋ยวค่อยถ้าฝนยังฝนหยุดตกแล้วก็ค่อยอ่าหาอะไรทำนะครับผม เออแล้วจะกินข้าวยังไงแล้วจะกินข้าวที่ไหนแล้วจะทำอะไรกิน แล้วโอ้หลายอย่างสารพัดสารเพเลยทีนี้ หาอะไรกินก็ไม่ได้นะทีนี้ฝนตก เออ โอเคนะครับผม นะ อืม โอเคครับผมนะ เนี่ยก็อย่างว่าแหละถึงกับตัดเส้นทางทำมาหากินผมเลยทีเดียว เนาะ เนี่ยน้องฝนเนี่ย จะไปหาอะไรกินก็ลำบาก <laughs> เออ ถ้าจะแรงขนาดนี้ถึงขั้นตัดท่านตัดเส้นทางทำมาหากินของผมผมก็ขอพูดมั่ง นะ ตามนั้น อืม นะ แต่ตัดเส้นทางทำมาหากินผมผมขอพูดมั่งอะ ตามนั้น อืม